เพื่อนสมาชิกพรรคก้าวไกลอภิปรายว่าจะขอเพิ่มงบประมาณเป็น ยี่สิบสาม ท่านบอกว่าเป็นการเสนอที่ไม่ได้ใช้สมอง ถ้าใช้สมองต้องเพิ่มเป็น สามสิบหก บาท เพื่อให้เป็นไปตามสัดส่วนที่เหมาะสมกับขนาดของโรงเรียนแล้วนี่ไปใช้สมองกันมายังไงครับเลยออกมา ยี่สิบเอ็ด บาท ของขวัญประเทศไทยจากกระทรวงศึกษาท่านประธานมองเห็นไหมฮะนี่เหรียญบาทในมือผมนะกล้องซูมยังไม่เห็นเลยงบประมาณที่ให้อาหารกลางวันอย่างน้อยวันนี้ท่านจะต้องขอโทษสภาแห่งนี้ที่ทำตามที่พูดไม่ได้ฉายาที่ผมอยากให้รัฐมนตรีท่านนี้เลยนะครับรัฐมนตรีบาทเดียวซื้อไข่เจียวยังไม่ได้สักฟองโชคดีนะครับที่ขึ้นให้หนึ่งบาทถ้าขึ้นเจ็ดสิบห้าสตางค์เนี่ยผมเรียกไม่เต็มบาทนะ
ในค่าใช้จ่าย ยี่สิบ บาทต่อคนต่อวันของนักเรียนเนี่ยผมยอมรับนะครับว่าน้อยมีค่าบริหารจัดการอยู่ สี่บาทห้าสิบ ครับสำนักงบประมาณขอให้ตัดตรงนั้นเหลือ สองบาทห้าสิบ ฉะนั้นเมื่อกี้ที่ท่านพูดว่าบาทหนึ่งนะครับ หนึ่งบาท สองบาท สามบาทครับ แล้วถ้าเผื่อได้มีโอกาสเอาตัวเลขเข้ามาตามที่ผมคาดหวังไว้ สิบห้าบาทครับ
บทสรุปของปีที่แล้วที่ผ่านมาก็คือเรามีเยาวชนที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีอย่างน้อย ห้า คนถูกตั้งข้อหาละเมิดพรกฉุกเฉินข้อหายุยงปลุกปั่นทั้งนี้ก็พวกเขาไม่สามารถแสดงออกทางการเมืองในรั้วโรงเรียนได้มีหลายคนนะครับถูกตั้งข้อหา หนึ่งหนึ่งสอง หรือใช้เป็นการข่มขู่กลุ่มที่เคลื่อนไหว เก้าในสิบ คนถูกครูทำร้ายจิตใจนอกจากนี้ยังมีการล่วงละเมิดอีกสารพัดรูปแบบไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจไปคุกคามที่บ้านคุณครูเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวของนักเรียนต่อเจ้าหน้าที่รัฐจนไปถึงการขู่พักการเรียนและการไล่ออกด้วยรัฐมนตรีศึกษาทำอะไรบ้างครับวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมมีการออกหนังสือนี่นะครับจากสพทนะครับเพื่อเปิดพื้นที่ปลอดภัยให้สถานศึกษาและไม่กีดกันให้นักเรียนสามารถทำกิจกรรมได้แสดงออกได้อย่างมีเสรีภาพและสร้างสรรค์แต่ท่านประธานครับออกหนังสือนี้มาแต่ภายในไม่กี่เดือนหลังจากหนังสือฉบับนี้การปิดกั้นการละเมิดสิทธิสารพัดทั้งการล้วงข้อมูลในโซเชียลมีเดียของนักเรียนทั้งการขู่ฟ้องนักเรียนที่ตั้งคำถามเรื่องของทรงผมมีข้อความในไลน์ของครูหลุดออกมาว่อนไปหมดว่าจะสั่งห้ามชุมนุมทางการเมืองไม่อย่างนั้นจะไม่จบการศึกษานี่เฉพาะที่มีในข่าวนะครับคุณครูข่มขู่นักเรียนที่ชูสามนิ้วผูกโบขาวจะถูกไล่ออกภาคีนักเรียนไทยรายงานว่ามีถึงหนึ่งร้อยเก้าโรงเรียนที่ละเมิดสิทธิของนักเรียนศูนย์ทนายสิทธิ์เปิดเผยว่ามีข้อร้องเรียนมากกว่าหนึ่งร้อยสามคดีจากการที่นักเรียนถูกละเมิดสิทธิในการแสดงออกทางการเมืองมีตั้งแต่ห้ามพูดจาตำหนิข่มขู่ตบหัวขู่ไล่ออกยึดมือถือยึดโทรศัพท์ปล่อยให้เจ้าหน้าที่ตำรวจและกอรมนเข้าไปสอดส่องและคุกคามนักเรียนของตัวเองในสถานศึกษาพอนักเรียนเขาตั้งคำถามครับแล้วแสดงออกในเรื่องของชุดนักเรียนนักเรียนนัดกันแต่งไปรเวทนะครับเพื่อไปแสดงสัญลักษณ์เลขาสปทก็ยืนยันว่าให้เข้าเรียนได้และลงโทษได้ตามระเบียบการลงโทษได้แค่สี่สถานเท่านั้นแต่ก็มีโรงเรียนที่ลงโทษด้วยการกักขังหน่วงเหนี่ยวจนผู้ปกครองต้องไปแจ้งความดำเนินคดีกับผู้อำนวยการโรงเรียนจากการละเมิดสิทธิในการแสดงออกทางการเมืองปัญหาการละเมิดสิทธิทั่วไปก็หนักข้อขึ้นอีกผอ.ท่านหนึ่งที่จังหวัดสงขลาถูกผู้ปกครองแจ้งความเรื่องความสัมพันธ์ทางเพศกับลูกสาวม สี่ของเธอแต่วันรุ่งขึ้นผอ.ท่านนี้พกปืนขึ้นไปหน้าเสาธง หนีตายกันจ้าละวันคำสั่งและประกาศจากกระทรวงที่ไม่มีผลเป็นแค่กระดาษ เอ สี่ ที่รกสำนักงานแบบนี้โรงเรียนกลายเป็นที่ที่ละเมิดสิทธิของนักเรียนอย่างต่อเนื่องไร้ความเกรงกลัวกฎหมายเป็นวันที่คุณครูกลายเป็นผู้ละเมิดกฎหมายซะเองโรงเรียนกลายเป็นอะไรไปแล้วครับเพื่อนสมาชิกพรรคก้าวไกลท่านวิโรจน์อภิปรายว่าจะขอเพิ่มงบประมาณเป็นยี่สิบสามท่านบอกว่าเป็นการเสนอที่ไม่ได้ใช้สมองถ้าใช้สมองต้องเพิ่มเป็นสามสิบหกบาทเพื่อให้เป็นไปตามสัดส่วนที่เหมาะสมกับขนาดของโรงเรียนแล้วนี่ไปใช้สมองกันมายังไงครับเลยออกมายี่สิบเอ็ดบาทของขวัญประเทศไทยจากกระทรวงศึกษาท่านประธานมองเห็นไหมฮะนี่เหรียญบาทในมือผมนะกล้องซูมยังไม่เห็นเลยงบประมาณที่ให้อาหารกลางวันอย่างน้อยวันนี้ท่านจะต้องขอโทษสภาแห่งนี้ที่ทำตามที่พูดไม่ได้และขอโทษท่านสสวิโรจน์ว่าการเสนอของท่านนั้นไม่ได้ใช้สมองโชคดีนะครับที่ขึ้นให้หนึ่งบาทถ้าขึ้นเจ็ดสิบห้าสตางค์เนี่ยผมเรียกไม่เต็มบาทนะ ฉายาที่ผมอยากให้รัฐมนตรีท่านนี้เลยนะครับรัฐมนตรีบาทเดียวซื้อไข่เจียวยังไม่ได้สักฟอง
ผมเป็นผู้บริหารที่ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตไม่เคารพหลักการสิทธิมนุษยชนไร้ประสิทธิภาพไร้ภูมิปัญญาไร้ความสามารถไร้คุณธรรมจริยธรรมไร้สำนึกไร้ความรับผิดชอบขาดวุฒิภาวะผู้นำใช้อำนาจแทรกแซงข้าราชการประจำมีการปล่อยปละละเลยให้มีการทุจริตผิดกฎหมายไม่ยึดหลักนิติธรรมไม่ยึดหลักธรรมาภิบาลไม่ปฏิบัติตามหลักการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดีบอกตรงครับผมส่งให้แม่ผมดูแม่ผมก็บอกว่าถ้าเลวกันขนาดนี้เนี่ยก็ไม่ต้องเป็นแม่เป็นลูกกันนะครับต้องเปิดโอกาสให้ผมอธิบายที่มาที่ไปพื้นฐานการทำงานของผมในอดีตเพื่อตอบได้ครับว่าตัวตนของผมคืออะไรพื้นฐานการทำงานของผมเองเนี่ยทำในองค์กรที่ต้องการ re-engineering เป็นส่วนใหญ่ครับองค์กรที่ต้องได้รับการปรับปรุงพัฒนามีหลายๆเรื่องที่มีปัญหาผมก็มั่นใจว่าผมลงไปคลุกคลีและรับทราบปัญหาเหล่านั้นการศึกษากระทรวงศึกษาก็เหมือนกันครับผมยืนยันครับว่าในช่วงหนึ่งปีครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยผมได้ไปโรงเรียนกว่าห้าสิบจังหวัดเกือบพันโรงเรียนและผมไปโดยที่ไม่บอกกล่าวล่วงหน้าครับเหตุผลที่ผมที่ผมต้องไปในลักษณะนั้นเนี่ยเพื่อผมจะได้ทราบปัญหาครับไม่ได้เป็นอย่างที่ท่านพูดว่าไปเฉพาะโรงเรียนใหญ่ๆผมให้ท่านดูครับว่าในกระบวนการที่น้องๆมาที่สภาเนี่ยมาที่กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยผมต้อนรับและรับฟังจากการที่รับฟังผมก็สามารถเชื่อมต่อไปถึง ปัญหาของเขาและผมยอมรับว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของน้องๆที่พูดถึงในเรื่องของคุณภาพการศึกษานะครับมันเป็นพื้นฐานความจริง ที่เกิดขึ้นปัญหาของผู้สอนภาระงานของครูขาดแคลนอัตรากำลังการประเมินวิทยาฐานะตำแหน่งงานพิเศษในโรงเรียนใบประกอบวิชาชีพประเด็นที่ข้อเรียกร้องต่างๆ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ผมพูดครับเป็นเรื่องคุณภาพการศึกษาแต่ไม่เป็นไรมีบางกลุ่มครับที่ให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของทรงผมและเครื่องแต่งกายก็รับได้ครับผมตั้งคณะทำงานขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหา ของการศึกษาตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งมีท่านประธาน ที ดี ไอ เป็นประธานมีตัวแทนของทุกภาคส่วน เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องครับยกประเด็นข้อปัญหาต่างๆที่เป็นข้อเรียกร้องของนักเรียนขึ้นมารับฟังและผมบอกครับคณะกรรมการชุดนี้ยกประเด็นสองประเด็นทรงผมและเครื่องแต่งกายขึ้นมาพูดคุยก่อนโดยไม่ต้องแยกเป็นคณะอนุกรรมการและผมบอกเลยว่าทำไมสำนักงบประมาณถึงอนุมัติแค่ ยี่สิบเอ็ด บาทเพราะสิ่งที่เราอนุมัติเนี่ย ปีหกห้าครับเริ่มต้นเดือนตุลายังมีเวลาเอาตัวเลขมาทำเอาตัวเลขมาคิดและยี่สิบเอ็ดบาทเนี่ยท่านก็ไม่ได้ลงรายละเอียดอีกครับในค่าใช้จ่ายยี่สิบบาทต่อคนต่อวันของนักเรียนเนี่ยผมยอมรับนะครับว่าน้อยมีค่าบริหารจัดการอยู่สี่บาทห้าสิบครับสำนักงบประมาณขอให้ตัดตรงนั้นเหลือสองบาทห้าสิบฉะนั้นเมื่อกี้ที่ท่านพูดว่าบาทหนึ่งนะครับ หนึ่งบาทสองบาทสามบาทครับ แล้วถ้าเผื่อได้มีโอกาสเอาตัวเลขเข้ามาตามที่ผมคาดหวังไว้แล้วก็จะนำเสนอในคอรอมอต่อไปครับ สิบห้าบาทครับ